ก็ กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการลงไม่ใช่สอนสอนการไอ้ดูดูอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ สอนการดูมอดนะครับ นะครับ นี่นะครับ มอด มอดแรกนะครับ มอดแรกมันก็คือมอดหัวกะโหลกนะครับ มอดต่อไปคือหนึ่งมอด ไม่ใช่ เขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้เรียกเขาว่ามอดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ยศเขาเรียกว่ายศครับ ยศแรกคือยศ หัวกะโหลกยศที่สองคือยศขีดยศที่สามยศที่สามคือยศ สองขีดยศที่สี่คือยศ สามคือยศที่ห้าคือยศสี่ขีด ไปนะครับยศบ้างครับ บ้างหนึ่งจุดบ้างสองจุด บ้าง สองบ้างหนึ่งจุดสองบ้างสองจุดสองบ้างสามจุดสองบ้าง สามบ้างหนึ่งจุดสามบ้างสองจุดสามบ้างสามจุดสามบ้างสี่จุดบ้าง เพชรหนึ่งจุดเพชรสองจุดเพชรสามจุดเพชรเพชรสองเพชรหนึ่งจุดสองเพชรสองจุดสองเพชรสามจุดสองเพชรสี่จุด สองเพชร สามเพชรหนึ่งจุดสามเพชรสองจุดสามเพชร สามจุดสามเพชร สี่จุดสามเพชร ต่อไปนะครับยศดอกครับ ดอกหนึ่งจุดดอกสองจุดดอกสามจุดดอกสี่จุดดอกทอง แล้วก็ สองดอกหนึ่งจุดสองดอกสองจุดสองดอกสามจุดสองดอกสี่จุดสองดอกทอง สามดอกหนึ่งจุดสามดอกสองจุดสามดอก สามจุดสามดอกสี่จุด สามดอกทองต่อไปนะครับอันนี้ยศเกือบสุดท้ายนะครับ ยศ จี เอ็ม ครับ ไม่ใช่ยศดาวครับ หนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาว ห้าดาว ห้าดาวโหด แล้วก็ อาวุธโหดอันนี้ครับยศยศโหดแล้วก็ยศโหดของ พี บี นะครับยศ จี เอ็ม ครับ ฝากกด ซับสไครบ์ แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ